สวัสดีค่ะ นี่ก็มาอยู่กับเรานะคะ ช้างน้องแป้ง คุณยายคำแก้วนะคะ Channel นะคะ คุณยายไม่สบายนะคะ คุณแม่คะคุณยายไม่สบายนะคะ คุณยายตัวแข็งเลยค่ะ วันนี้ พ่อควานแม่ควานก็ยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะคะ เมื่อวานช่วงเที่ยงคุณยาย สังเกตดูคุณยายคุณยายไม่กินต้นสับปะรดนะคะ แม่ควานก็เลย ไปตัดหญ้าเนเปียมาก็ไม่กินนะคะ ก็เลยกินต้นกล้วยให้กินต้นกล้วยยายก็กินอยู่นะคะ แล้วก็กินอ้อยเนาะกินอ้อยไปหอบหนึ่งนะคะ
นี่ก็กินหญ้านี่
แต่นี่ก็กินหญ้าอยู่ค่ะ กินหญ้านะคะ แต่รู้สึกว่านางตัวแข็งนะคะ ไม่ค่อยขยับตัวเลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราสังเกตคุณยาย ช่วงต่อไปอีกนะคะ ว่าคุณยายจะมีอาการดีขึ้นไหมหรือเราต้องโทรตามคุณหมอนะคะ ถ้างั้นนะคะ แต่คุณยายก็กินนะคะ กินหญ้าใบข้าวอยู่ค่ะ ไม่กินหญ้าไม่กินต้นสับปะรดกับหญ้าเนเปียนะคะ แต่กินใบข้าวอยู่นะคะ ก็ยังดีนะคะ ที่นางยังกินอยู่นะคะ ก็กินอ้อยกิน หญ้าใบข้าวที่เกี่ยวมาค่ะ วันนี้ ก็มารอลุ้นคุณยายกันนะคะ แต่ก็ขี้นะคะ ยังขี้ปกตินะคะ วันนี้ขี้อยู่สองกองเนาะคุณพ่อ
สามคนอยู่
ขี้อยู่2-3 ครั้งอยู่นะคะ แล้วก็นอนนะคะ ยังนอนได้นะคะ นอนค่ะ แต่รู้สึกยายไม่ค่อยขยับตัวเลยค่ะ ตอนเช้านี้นะคะ แข็งแข็งตัวนะคะ เหมือนจะท้องอืดหรือเปล่าเนาะ แต่ท้องก็ยุบเนาะ แต่นางก็สดชื่นอยู่นะคะ ไม่ได้
ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่หรอก
ไม่ซึมนะคะ ไม่เหมือนตอนเย็นเนาะ น่าจะเกิดจากอาการ เป็นช่วงของเขาค่ะ บางตัวตัวเล็กก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ ถ้าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการถ่ายภูมิของช้างอะค่ะ จะเกิดอาการแข็งตัวนะคะ เป็นการถ่ายภูมิของเขาค่ะ แม่ควานก็จะคอยติดตามต่อไปนะคะ ถ้าคุณยายไม่ร่าเริงนะคะ หรือมีอาการไม่กินน้ำไม่กินหญ้านะคะ ก็คงต้องตามคุณหมอนะคะ แต่ตอนนี้ก็กินนะคะ กินค่ะ แต่หนูรู้สึกว่าเขายังแข็งตัวก่อนนะคะ จะพยายามให้คุณยายเดินนะคะ เดินเดินค่ะ ออกกำลังกายนะคะ เพื่อออกกำลังกายให้เขาได้ขยับยืดเส้นยืดสายนะคะ คุณยายคำแก้วของเรานะคะ ส่วนน้องแป้งกินเก่งเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ น้องแป้งอยู่ทางนู้นนะคะ สวยๆของเรานะคะ น้องแป้งอยู่ทางนู้นค่ะ แม่ควานพ่อควานก็ จะดูแลทั้งสองเชือกอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะคะ ที่จะดูแลนะคะ รักเขาเหมือนครอบครัวนะคะ ตอนนี้ก็ ดูแลเขานะคะ ก็ฝากคุณแม่เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายหนูจะมาลงคลิปอีกรอบนึงนะคะ ว่าน้อง อาการเป็นยังไงนะคะ ก็จะอัปเดตของคุณยายคำแก้วไปเรื่อยๆนะคะ คุณแม่ที่ติดตามอยู่ในช่องก็ ช่วยแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คุณยายไม่เป็นไรนะคุณยายเนาะ คุณยายกินหญ้าใบข้าวอยู่นะคะ เมื่อวานอ้อยก็กินค่ะ ไม่กิน นางไม่กินเนเปียกับต้นสับปะรด แต่อ้อยเมื่อวานอ้อยกินอยู่ คุณยายเอาอ้อยมาฝากนะคะ มีคุณยายคุณแม่ FC ของน้องมีบุญนะคะ เอาอ้อยมาฝากค่ะ ก็ได้อ้อยของคุณยายให้กินไปนะคะ กองหนึ่งก็กินหมดอยู่ค่ะ จะถ่ายภูมิช้างอ่ะ คุณยายจะถ่ายภูมินะคะ อาการเป็นอย่างนี้นะคะ น่าจะถ่ายภูมินะคะ เพราะว่าไม่ได้เศร้าไม่ได้ซึมอะไรแล้วค่ะ เป็นแค่ช่วงแรกๆแค่นั้นเองที่ซึมนะคะ ตอนนี้ก็กินปกติแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าตัวแข็งเหมือนจะถ่ายภูมิของเขานะคะ ในทุกๆปีนะคะ ปีที่แล้วก็เป็น แต่ปีที่แล้วเป็นท้องเสียแทนแล้วก็หายนะคะ แต่มาปีนี้ท้องก็ไม่เสียนะคะ แต่เราสังเกตดูเนาะ อาการของคนแก่นะคะ เราก็ต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ หนูก็ขอจบคลิปในวันนี้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ